ฮัลโหล สวัสดีทุกๆคนครับผมเข้าสู่ช่อง AJ Arm Channel นะครับสำหรับในวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่หัวหินนั่นเองครับ เป็นทริปแบบสบายๆ สองวันหนึ่งคืนที่เป็นส่วนตัวนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงการแพร่ระบาดโควิด แล้วก็โอมิครอนใช่ไหม เป็นช่วงของสิ้นปีก็เลยเออเสาร์อาทิตย์เราไปที่นี่แล้วกันไปพูลวิลล่าที่หัวหิน เพราะว่าเป็นส่วนตัวหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวพร้อมกันเลยครับผม มื้อแรกที่พัทยา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ชะอำออกจากกรุงเทพตอนเกือบเก้าโมงครับ ก็มาถึงชะอำสบายๆ ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงก็เลยเออเราแวะที่ชะอำแป๊บหนึ่งกินข้าวกลางวัน แล้วก็กินอาหารทะเลแบบนิดๆหน่อยๆ ก่อนที่จะเข้าเช็คอินที่พูลวิลล่านะครับ ก็พูลวิลล่าให้เช็คอินตอนบ่ายสองก็เลยเออมานั่งกินข้าวสักชั่วโมงหนึ่ง
วิวค่ะ
ซึ่งมื้อแรกของวันนี้ก็กินซีฟู้ดสบายๆ เป็นปลาหมึกย่างข้าวผัดปู แล้วก็กุ้งเผาครับ ก็ค่าเต็นท์ด้วย อร่อยดี มื้อนี้ก็หมดไป สามร้อยเจ็ดสิบ บาท บวกกับค่าเต็นท์อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่รวมเครื่องดื่ม <laughs> พอถึงบ่ายสองก็เข้าเช็คอินที่พักครับ ก็เลือกที่นี่เลย นิชาพูลวิลล่า คืออยากได้แบบสบายๆ แต่ว่าไม่ได้อยากได้แบบโรงแรม ไม่ได้อยากได้หรูหรา ก็เลยเออเอาแบบง่ายๆ ราคาไม่แพงมาก ก็เลยเลือกที่นี่ครับ นิชาพูลวิลล่านั่นเอง นี่ มีสระว่ายน้ำพร้อม มีชิงช้า แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของวีรกรรมของทริปนี้นั่นเอง เก็บกระเป๋าจอดรถเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเสร็จเรียบร้อยก็เออตอนนี้ไปเดินริมหาดกันซะหน่อยละกันไปดูว่าเอ๊ะหัวหินตอนนี้ช่วงสิ้นปีคนจะเยอะหรือเปล่านะ แล้วก็คือช่วงโควิดช่วงโอมิครอนด้วยไงก็เลยต้องแบบห่างไกลผู้คนนิดนึงเราจะได้แบบเที่ยวอย่างสบายใจ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปลงน้ำทะเลกันดีกว่าครับ คือ feel เหมือนพาลูกชายสองคนมาเล่นน้ำ <laughs> ตอนนี้มีสองคนไม่เล่นน้ำใช่ป่ะ แล้วก็อีกสองคนก็เออเดี๋ยวเตรียมลงน้ำอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็แบบเดินดูเชิงนิดนึงว่าเล่นตรงไหนดีคนไม่เยอะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่หัวหินเนาะ ตรงแถวแถวรีสอร์ทแถวแถววิลล่า คนก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็ก็มีอยู่ก็ประมาณหนึ่งนะครับ
เดินไปสู่ชายหาด
อะไรของเจเขาเนี่ย ในระหว่างที่พี่อ้นกับพี่ปาล์มเล่นน้ำเราก็ <laughs> ถ่ายรูปกันแล้วกันครับ อากาศดีนะ ไม่ร้อนไม่เย็น แต่ไม่เหนื่อย
แม่ พามาเที่ยวลูก
พอเล่นน้ำที่ทะเลเสร็จแล้วก็กลับที่พักครับ สองหนุ่มก็มาเล่นน้ำต่อที่สระว่ายน้ำที่วิลล่าสระสะอาดอยู่นะ คือสังเกตจากใบไม้คือเขาทำความสะอาดเรียบร้อยแบบน้ำมันสีสวยมากสีฟ้าใส น่ารัก อันนี้ก็บอกสองหนุ่มว่าใช้ GoPro ถ่ายดำน้ำสนุกสนุกดูหน้าแต่ละคน <laughs> ฮัลโหล <laughs> ลืมตาในน้ำเฉย
อ้าวพี่อ้วนชนะ ทำอะไรคะ
ทำบัญชี
ทำบัญชีอยู่ อันนี้คือเจ้าของบ้าน
พอสี่โมงกว่าเกือบห้าโมงก็เย็นแล้วสองหนุ่มก็ออกไปซื้อเครื่องดื่มนะครับ ส่วนเราสองคนครับ อาทิตย์ก็นั่งทำบัญชี ส่วนพี่นุ่นก็ทำวัตถุดิบของซีฟู้ดเตรียมปิ้งย่างตอนเย็นครับ ฮัลโหลชิลจังล่ะ สภาพอาทิตย์ <laughs> มายืนก่อเตากับปิ้งกุ้ง มองตรงแสบหน้าร้อนหน้าไม่ไหว บอกตรงว่าเตานี้จุดเองนะ จุดไฟติดได้เพราะอะไรรู้ป่ะ
อ่า
พัดลมมือของอาทิตย์ นี่แหละทีเด็ดเลย
ผู้กำกับลูกเสือใหญ่ อันนี้อาร์มริมสระย่างกุ้งย่างกุ้งริมสระเป็นไง นี่
คนพม่าคนพม่า
คนพม่าย่างกุ้ง เรามาดูฝีมือกันนะคะ นี่น่ากินไหม
พี่ว่าไฟแม่งแรง
แรงไป
ไม่ต้องใส่ถ่านอีกเป็นอื่นไม่ต้อง นี่เมนูไม่รู้ไอ้เนี่ยยาไม่กินหอย
อันนี้คนคนย่างกุ้ง
เลยไม่เป็นไร
หอยล้วนๆเลย
อันนี้คนกินกุ้ง
คนกินหอย สองพันสิบแปด
นี่คนกินหอยสองพันสิบแปดด้วยน่ากลัวมากเลย
มานานมากเลยเนี่ย
เออเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ เขามีอะไรกัน อันนี้คือข้างในสลบ อันนี้คือครอบครัว เจ้าพ่อเป็นฝ่ายแห่งปี อร่อยไหม อร่อยด้วย อันนี้คือกุ้งตัวอะไร
ตัวเมีย
ตัวเมีย แล้วมันเป็นยังไงคะ
มันมีขายเนี่ย
ดีไหมอ่ะ
รีวิวหม่อมถนัดแดก
<laughs> อันนี้อะไรถนัดแดก
ถนัดแดกแล้วกินไม่ทัน
ถนัดอย่างเดียว
ทะเล
จีนใต้
ไม่ใช่จีนใต้จีนใต้อยู่เอเชียอันนี้มาจากมหาสมุทรแอตแลนติก
อ่า อันดามัน
ใช่ไม่ นี่ แผลอังกฤษอย่างเดียว ตลอดเวลามันเป็นวัฒนธรรมที่ว่า อังกฤษจะชอบจิบชา ตอนกลางวันเพราะมันสร้างอุณหภูมิให้กับร่างกายเห็นไหมมันเป็น มันคือแบบวัฒนธรรมไงเราก็จะฟังเพลงแบบเนี้ย
ที่รู้นี่เพราะอะไรครับ
นะอยู่กับป้ามาร์กาเร็ตมาก่อนตอนที่เรียนประถมอะครับแต่ก่อนที่จะย้ายมาอยู่เมืองไทยอะ
<laughs> หลังจากฟังอัตชีวประวัติของป้ามาร์กาเร็ตไป <laughs> เกือบครึ่งเที่ยงคืน พอเที่ยงคืนปุ๊บแบบเริ่มง่วง เอ้ยไปเล่นน้ำก่อนดีกว่า พอเล่นน้ำเสร็จเดี๋ยวมาดูจุดพีคคือเล่นน้ำเสร็จแล้วไปไหนต่อ ถอยไปเลยถอยไปเลย เอาพี่โอ๊ตดำมา ต้องถ่าย ความตกน้ำยังไงให้เซ็กซี่ <laughs> และจุดพีคของงานก็คือตรงนี้แหละ สี่คน เอ้ย มาโดดน้ำกันดีกว่า ก่อนที่จะแบบว่าไปนอน <laughs> สร้างวีรกรรม สภาพ เร็วๆ พี่อ้นขึ้นมา ก็คือ <laughs> พี่อ้นขึ้นจากสระไม่ได้ สามคนยืนรอพร้อมแล้ว อันนี้ก็เลย นี่วิธีการขึ้นสระที่ถูกต้องมันต้องอย่างนี้ อันนี้ก็สาธิตเลยครับ กูลงสระโชว์เลย <laughs> เสร็จปุ๊บ อันนี้ขึ้นอย่างนี้ นี่ขยิงขยิงแล้วก็ขึ้น เห็นปะไม่ยาก ลองดู อ่ะพี่อ้นเห็นปุ๊บ พี่อ้นก็เตรียม <laughs> กูละตลก <laughs> อ่ะมาเตรียมหนึ่งสองสามขึ้น หัว ตีลังกา หัวแตก ไม่ไหว สรุปงานเลิก เดี๋ยวเดี๋ยว สามคนขึ้นไปทำแผลแล้ว อีกคนหนึ่งโดดน้ำเฉย ฟิลมันได้ ออกกำลังกายเฉยกันเชียงซะงั้น โอ้สภาพ ไม่พูดเยอะ ดูสภาพ สุดท้ายหัวแตก เป็นแผลที่หัวแล้วก็เป็นแผลที่มือมาหาหมอ อยู่โรงพยาบาล แล้วดูสภาพสองคน <laughs> ก็ไม่มีอะไรมาก รอทำแผล ทำแผลเสร็จก็ออกจากโรงพยาบาล แล้วก็กลับเข้าที่พัก นอนพักผ่อน เจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้
เดี๋ยวจะไปร้านครัวห้วยทรายครับ
ใช่ณจุดจุดนี้นะคะณจุดจุดนี้ สภาพคุณ
สภาพ
สภาพ
นี่และนี่คือ
คนขับ
ผู้ก่อวีรกรรมนะครับ แม่งไปกี่งานมีทุก
ริมสระริมสระ
มีทุกกรรมมึง <laughs> โอลิมสะ
อ้นริมสระปะล่ะ
โอเค
เป็นไงคะ
เรียบร้อย
ความประทับใจ
โดนไปหนึ่งแมตช์ โดนไปสี่พันถ้าไม่เสียนะครับ
ถ้าเสียก็ไม่ไปครับโรงพยาบาล
ใช่แล้ว ไป
โรงพยาบาลอยู่ตรงไหนคะ
โรงพยาบาล
จำได้ไหม
โรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆ
เดินไป
เดินไปก็ถึงโรงพยาบาล
เดินไปนะ
นะเดินกลับก็ถึงนะ
ใคร
เซียนเออ
ใครเป็นอะไรก็ได้โรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆ
แล้วข้างนอกโรงพยาบาลอยู่ไหนคะ
ไม่กล้าแซวเลยมึง
วีรกรรมเมื่อคืนแต่ละคนอย่าให้พูด <laughs> ไม่ไหว เอาเป็นว่าวันนี้ออกจากที่พักประมาณเกือบเที่ยงประมาณ สิบเอ็ดโมงก็เดี๋ยวไปร้านครัวห้วยทรายกันนะครับ ไปกินข้าวกลางวันแล้วก็เดี๋ยวไปแวะคาเฟ่ชิลๆสบายๆถ่ายรูปแล้วก็กลับบ้าน หมดไปเรียบร้อยสำหรับทริปหัวหิน ถามว่ามีอะไรไหม ไม่มี <laughs> มีแต่ความบันเทิง
ใช่ ได้มาหนึ่งแมตช์ได้มาหนึ่งแผล
ที่เห็น
สองแผลสามแผล
เฮ้ยกรุงเทพตัดออกไปแล้วเนี่ย
มันเป็นจุดที่ประทับใจ
มาถึงครัวห้วยทรายก็คนเยอะมากๆเลยร้านนี้ก็อร่อยสม่ำเสมอ ก็วันนี้มากินแบบว่าอาหารกลางวันชิลๆอีกหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ เดี๋ยวจะไปแวะคาเฟ่สวยๆอีกหนึ่งร้านแล้วก็กลับบ้านนะครับ มาถึงร้านกาแฟที่แวะที่สุดท้ายนั่นก็คือจันเจ้าคาเฟ่ที่นี่เลย แบบว่า ก็คือน่าจะห่างจากถนนเพชรเกษมพอสมควรนะ แต่ก็เออขับไปได้เรื่อยๆ ไม่เป็นไรมาก ก็ทางเข้ามีที่จอดเยอะอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปสั่งกาแฟกินเฟรนช์ฟรายแล้วก็เน้นถ่ายรูปก่อนกลับอีกสักประมาณชั่วโมงกว่าๆ ก็เป็นการปิดทริปอย่างสวยงามสำหรับพวกเราทั้ง สี่ คนนะครับ แนวบันเทิง กลับบ้านครับ กลับไปใช้ชีวิตการทำงานของเราต่อครับ ก็สิ้นปีนี้ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัย ห่างไกลโควิด แล้วก็โอมิครอนทุกๆคนเลยครับ ขอให้ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคน รวยๆ เฮงๆ ปังๆ แล้วก็มีชีวิตที่ดีนะครับ บ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ